สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ Mercedes-Benz CLS สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ นะครับ เครื่องดีเซลด้วยเพียบพร้อมทุกอย่างนะครับ ได้มาจากเจ้าของโดยตรงนะ คันนี้แล้วก็ เป็นรถที่หน้าตาเขาเนี่ย body เขาเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนเนี่ยพันกาลเวลาไม่เคยทำอะไรได้เลย เหมือนพี่ติ๊กเจษฎาหล่อปะกาลเวลาทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะครับ คันนี้ก็เหมือนกัน ล้อแม็กลาย เอ เอ็ม จี พันว่าหรูปะในชีวิตนี้เคยนั่งยัง เราเคยแต่นั่ง S-Class ตัวเก่าใช่ปะอันนี้ก็นิ่มเหมือนกัน ไปดูไฟหน้า มาอย่างนี้เดิมๆไม่ได้ขัดใส่กิ้งอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้เห็นปะกริปเลยนะ ชิดเลยนะครับ ล้างไฟล้างไฟหน้าเนี่ยชิดเลยนะครับ แล้วก็ด้านนู้นก็เหมือนกัน แล้วก็ daylight ด้านล่างก็เหมือนกันนะ รู้ไหมออกห้างเท่าไหร่ สามล้านกว่า ป้ายแดง
คนนี้เหลือ
ตอนนี้ โอ้โห ถูกมาก เหลือ เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับสำหรับของเรานะฮะ แล้วพิเศษตรงไหนรู้ป่ะ มีซันรูฟให้ด้วย แล้วก็นั่งเนี่ย เหมือนคุณนั่งทำงานอยู่กับที่อ่ะ สมมุติคุณจะไปประชุมใช่ป่ะ แต่ว่า เอ้ย คนเราก็รู้การนั่งรถแม่งไม่ได้สบายอยู่แล้ว เหมือนคุณจะไปประชุมที่สยาม เดินทางจากที่เนี่ย แต่คุณไม่ได้รู้สึกเลยว่ากำลังเดินทางแล้วคุณนั่งรถคันนี้ เหมือนว่าคุณนั่งโต๊ะทำงานอยู่แล้วเปิดประตูออกมา เจอห้องประชุมที่สยามพอดี
เหมือนว้าไป
เหมือนว้าไปใช่ คุณจะไม่รู้ตัวเลย ถ้าคุณเข้าไปนั่งรถคันนี้นะครับ แล้วกระจังหน้าอะไรพวกนี้ดาวต่างๆ โลโก้เบนซ์อยู่ครบหมด ใสกิ้งนะฮะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะ สักนิดเดียวนะ โลโก้ตรงนี้ แล้วก็รังผึ้งต่างๆนะครับ กระจังหน้าไม่มีตำหนิไม่มีแตกหักเลยนะ แล้วก็มาดูข้างๆกัน คลีนมากนะ ช่องไฟเนี่ย ตรงเป๊ะเลย ตรงเป๊ะไม่เคยถูกถอดออกมาเลยนะครับ เมื่อกี้ให้เขาเช็ดให้อีกรอบหนึ่งนะครับ คือคันนี้ผมแบบผมพิถีพิถันมากๆนะฮะ แล้วก็นี่ไม่มีเบียดเลยนะฮะ ไม่มีเบียดจนแตกหัก โอ้โห สุดยอด ทรงดีนะ ทรงดีมาก ท้ายไม่มีห้อย ดูสง่ามากนะฮะ แล้วก็ผมรู้ว่าเป็นความฝันของใครหลายคนที่จะได้ครอบครอง Mercedes-Benz นะครับ ตอนนี้ราคาไม่ถึงล้าน เจ็ดแสน กว่าบาทนะ แล้วก็ดูดีมากนะ ดู ดูดีออกงานได้ไปต่างจังหวัดได้นะครับ คือเพียบพร้อมทุกอย่าง แถมโชคดีได้ดีเซลมาด้วยนะครับ แล้วก็คิดว่าในอนาคตน่าจะไม่ได้อีกมาอีกแล้วนะ ก็ใครสามารถที่จะ เพียบพร้อม หรือว่าอยากจะ turn รถผมยินดีเลย ไม่ว่าจะเป็นรถคลาสสิก รถกระบะ รถเก๋ง รถญี่ปุ่น รถอะไรก็แล้วแต่ turn ได้สำหรับเต็นท์เรา นะฮะ เราไม่ได้แบ่งว่า เฮ้ย นี่มันเบนซ์นะเว้ย คุณจะเอารถอะไรมา turn ไม่มี turn มาเพิ่มเงินจบแค่นั้นนะครับ โลโก้โครเมียมเงาวิ้งนะครับ แล้วก็ท่อคู่ ด้านล่างเนี่ยเป็นจุดที่รักษายากมาก พันรู้ว่าเพราะอะไร เพราะว่ามันเจอขี้ดินเจอเศษนู่นนี่ แต่เนี่ยรถไม่ได้ออกต่างจังหวัดเลยนะฮะ สังเกตจากตรงนี้ดูดิ นะครับ แล้วมาถึงเนี่ยไม่ใช่แค่ล้างจอด เช็ดแล้วจอด แทบไม่ได้ล้างเลย คือเขาสะอาดมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทุกคนในเต็นท์อึ้งเลย รู้สึกว่าน้องพันธุ์มั้งที่ตะโกนออกมาบอกว่า โอ้โหทำไมมันหรูขนาดนี้ อย่างเงี้ยครับ ไฟท้ายไม่มีตำหนิเหมือนออกป้ายแดง แดงก่ำใส่กิ้ง ขอโทษนะที่ผมจะต้อง พูดเรื่องดีๆของรถผมเยอะมากขนาดนี้ เพราะเรื่องไม่ดีเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยนะครับ ด้านในกว้างมาก ใส่กระเป๋าเดินทางได้นะฮะ ใส่ของได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไอ้พวกนี้ไม่เท่าไหร่นะพัน แต่จุดสำคัญคือตรงนี้ เนี่ย ใหม่กิฟแล้วไม่ได้เปลี่ยนมา อันนี้เดิมจากเจ้าของเลย ดูดิ พัน มันใหม่เกินไป มันแบบมันดูเหมือนป้ายแดงมากนะครับ ซึ่ง เนี่ย โอ้โห คือที่ผมพูดในวิดีโอเนี่ย มันจะไม่สามารถทำให้ซึมซับได้ขนาดนั้น คุณต้องมาเห็นตัวจริง แล้วคุณจะรู้สึกว่า จุดทุกอย่างเป๊ะ ไม่ได้ลงน้ำยาดำๆเลยนะครับ ต่อให้คุณ มาดูตอนไหนก็ตามเนี่ยนะครับ มันก็ยังดำอยู่อย่างนี้นะ แล้วก็ไฟฉุกเฉินยังอยู่นะครับ แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้านะ กดตรงนี้ก็จะพับลงมา แต่ถ้าคุณอยากเปิดก็สามารถเปิดภายในห้องโดยสารได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่ครับ ยางอะไหล่ แม่แรงบล็อกขันล้อต่างๆ อยู่ตรงนี้หมดเลย รอยอาร์คนี่ชัดมาก ชัดมาก รอยอาร์ค นะ รถ รถไม่ต้องพูดถึงอุบัติเหตุไม่มีนะ โอเค แล้วก็กล้องถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับ มาดูทรงกันต่อ ทรงสวยมาก ล้อแม็กลายห้าก้านเนี่ยดูสปอร์ตมากนะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยไม่มีเบียดจนแตกหักนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านในกัน เบาะหนังไม่มีขาด เป็นเบาะสีน้ำตาลด้วยนะครับ สีน้ำตาลไม่ไหม้อะนะ ก็คือผมนึกถึงสมัยก่อนมากเลยที่มันสนุกนะ การที่เราซื้อรถเบนซ์คันหนึ่งเนี่ยเราสามารถเลือกสีได้ อย่างเช่นรถสีเขียวใช่ไหมก็สามารถเลือกสีเบาะสีเขียวได้ หรือแม้กระทั่งจะเลือกว่าจะเอาเบาะหนังหรือเบาะผ้าก็ได้ มันสนุกจริงๆสมัยก่อน สมัยนี้อาจจะมีให้เลือกแต่ว่ากลิ่นอายสมัยก่อนมันมีความสุขกว่า อย่างเช่นคันนี้สีขาวเราสีน้ำตาลเลือกได้นะครับ เป็นเบาะหนังเบาะผ้าอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นเบาะหนังเดิมเลย แล้วตัดกับด้ายอะ ด้ายที่แบบว่าก็สีสีออกสีน้ำตาลกันแต่ว่าจะสว่างกว่า ซึ่งมันทำให้ดูหรูหรามากนะ การที่มีอะไรสีน้ำตาลในรถเบนซ์เนี่ยนะครับ แล้วก็พลาสติกตรงนี้นะ เดิมๆ เดิมๆก็คือสภาพยังดีอยู่ไม่มีแตกหัก แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนนะ แล้วก็แผงประตูนะครับ แผงประตูก็เนี้ยบนะ ลายไม้เนี่ยเป็นลายไม้ที่ผมชอบมาก มันออกดำๆทึบๆ มันดุไปอีกแบบหนึ่ง memory ปุ่มต่างๆอยู่ครบ แล้วก็หนังไม่มีขาดนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเปิดฝาท้ายเนี่ย มาดูตรงนี้นะ ฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ดันขึ้นแล้วมันจะเปิดขึ้นมาเองนะ โอเคนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีลอกไม่มีถลอกเลยนะ แล้วก็ปุ่มนะครับไม่มีลอกไม่มีถลอกเหมือนกัน แล้วก็สภาพตรงนี้ดูดีมากนะ ชัดเจน ชัดเจน ไม่มีตำหนิ คอนโซลหน้าก็เหมือนกัน น้องพันธุ์ไม่มีตำหนิเลยสักนิดเดียวนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นปีปี สองพันสิบสาม นะครับ ย้ำอีกทีเป็นเครื่องดีเซลนะ แล้วก็แม่เจ้าโว้ย ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสิบสอง บาท เจ็ดสิบสอง งวด ราคาอยู่อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะ แล้วก็ไมล์เนี่ยประมาณ แสนห้าหมื่น เท่านั้นเองนะครับ ก็ผมผมรู้สึกดีนะ ผมไม่ได้สนว่าใครจะมองว่าเยอะหรือเปล่า แต่สำหรับผมเนี่ยมันน้อยแล้ว จะถ้าจะมาให้ไมล์หลักหมื่นอ่ะ ผมได้ข่าวนะครับ อันนี้ผมไม่ได้กวน ผมได้ข่าวว่าเจ้าของซื้อมาเพื่อขับใช้งาน ไม่ใช่เอามาจอด แล้วก็ดีพนรัตน์มาซื้อแล้วก็โอเค ดีพนรัตน์ได้ไมล์น้อยไปนะ ไม่ใช่อย่างนั้น เขาไม่ได้ซื้อมาเพื่อรอให้ผมมาซื้อต่อนะครับ เขามาซื้อเพื่อมาใช้งานนะครับ ประมาณนี้ที่ผมรู้มานะฮะ โอเค พลาสติกไม่มีแตกหัก พลาสติกไม่มีแตกหักนะครับ ไฟเปิดติดเห็นปะเปิดติดปุ๊บ เรียบร้อย โรงเรียนจีนนะ แล้วอันนี้ก็คือซันรูฟนะครับ ถ้าจะเปิดเนี่ย สามารถเปิดได้จากตรงนี้เลยนะครับ ตรงเนี้ยปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟต่างๆ ติดหมด ไม่มีแมลงไปนอนค้างคืนอยู่ข้างในแบบปีใหม่ที่เราจะไปใช่ปะไม่มีอะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ผนังด้านบนไม่มีขาดเลยนะ พันรู้ว่าสิ่งที่พี่ชอบที่สุดคืออะไร เนี่ยมี paddle shift ตรงนี้นะครับ แม่งเจ๋งมาก อื อย่างเงี้ย ฟิว ส่วนหนึ่งที่ชอบมากก็คือนาฬิกาตรงนี้มันทำให้รู้สึกเหมือนรถโรลส์รอยดีนะฮะมันดู luxury ดีนะกับการที่ไม่ใช่ดิจิตอลแต่มันนาฬิกาคลาสสิกแบบเนี้ย มันดูเหมือนแบบว่าเราอยู่ในเบนเล่อะไรอย่างเงี้ยครับหรือโรลส์รอยหรือว่ารถหรูๆนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเดิมหมดชอบมากเลยลายไม้มันฉ่ำมากเลยอะ พัน มันฉ่ำมากเลยน้อง พี่ไม่ชอบลายไม้แบบสีน้ำตาลนะพี่ชอบแบบเนี้ยมันดูยังมีความแบบ
ดูคลาสสิก
ใช่ มันมันดูแบบมันดูโอเคมันดูแบบว่าเราเป็นวัยรุ่นก็สามารถขับได้อะน้อง เนี่ย
ดูแพงมาก
ใช่แล้วเมื่อวานเว้ยไม่สามวันที่แล้วไปถ่ายรูปมาเพื่อลงโฆษณานั่งไปกับป๋า ขับโคตรดีเลย
ขับดี
ใช่นิ่งมากนิ่มสบาย speed ได้ดีนะครับแล้วก็เข้าใจแล้วรถใหญ่เนี่ยมันสบายอย่างนี้นี่เองนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน จึ๊บเห็นปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ใหม่เดี๋ยวโชว์ใหม่ ยังขึ้นปกติแล้วก็ฟิล์มเนี่ย ติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับของใหม่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะดูเบาะด้านในได้เลยนะครับข้างในเนี่ยหรูหรา luxury มากแล้วก็ สำหรับใครที่มีพลขับหรือว่ามีคนขับให้เนี่ยคุณจะโชคดีมากนะครับเพราะไม่ใช่แค่คนขับสบายอย่างเดียวคนนั่งต้องยิ่งสบายดิใช่ไหมเดี๋ยวผมจะนั่งให้คุณดูแล้วเบาะเนี่ยไม่มีขาดเลยนะน้อง เบาะไม่มีขาดสีเสือไม่มีลอกไม่มีถลอกเลย นะครับ โอเคแล้วนี่แอร์หลังมีให้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้เปิดใช้งานได้ปกติ หลายคนจะรู้ว่าเบนซ์เบนซ์เนี่ยตรงเนี้ยจะพังบ่อยแต่นี่มีให้ครบปกติเลยใส่แก้วชาไม่มีคราบขังไว้ชาร์จโทรศัพท์ได้หมดเลยนะ ทุกคนทุกคนฟังผมไว้นะว่า นี่ใส่ของ ทุกคนอาจจะรู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยไม่เหมาะกับ Mercedes-Benz ซึ่งมันเป็นมาหลายรุ่นมากพัน รุ่นพันก็ยังเป็นอยู่รุ่นหลายๆรุ่นก็ยังเป็นอยู่ขนาดเทคโนโลยีมันก้าวไปไกลมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วทุกคนยังรู้สึกว่าเบนซ์ไม่เหมาะกับเราแพงไปอะไรแพงเนี่ยผมโคตรเบื่อเลยคำว่าอะไรแพงเนี่ยผมอยากให้แบบว่า ลองไปหาดูเองก็ได้ถ้าไม่มาปรึกษาผมแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าคุณหาไม่เจอ ผมดูดของพี่พันธ์มาหมดแล้วสถานที่วิชาช่างคนไหนเก่งอะไรตรงไหนถูก ผมดูดมาหมดแล้ว สำหรับเบนซ์รถเก่าๆหรือ รถ บี เอ็ม อะไรตรงไหนถูกช่างตรงไหนดีถามผมโดยเฉพาะเบนซ์ ถามผมได้เลยหรือไม่ถามพี่พันธ์ก็ได้เพราะมีเบอร์พี่พันธ์อยู่แล้ว ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพันรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าคือหลายๆคนจะรู้ว่าผมแม่งบ้าเบนซ์จนบางคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ว่าเฮ้ยมันก็แค่รถคันนึงอย่าอวยเกินไป ผมก็ยอมรับว่าผมบ้ามาก น้องมันจะรู้เลยว่าถ้าผมพูดรถเบนซ์เนี่ยแม่งหนึ่งชั่วโมงขึ้นไป เพราะผมชอบแบรนด์นี้รักแบรนด์นี้ แล้วอยู่กับมันมานานมากจนรู้ว่า อันไหนแพงไม่แพงตรงไหนมันจะมีอะไรพังบ้าง แล้วก็แบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ที่ โคตรทรหด ผมใช้เบนซ์ทรหดมากเหมือนกับใช้ iPhone ตัวเองตอนนี้ น้องพันธุ์จะรู้ดีว่าผมใช้ iPhone ทรหดแค่ไหน
ควรคือเป็นทุกอย่าง
ใช่ครับ คือ อะไหล่ไม่แพง ถ้าเรารู้แหล่ง แล้วถ้าใครบอกว่าผมไม่แคร์มือหนึ่ง มือสองผมก็ได้ คุณยิ่งจับก้นผมได้เลย
อืม
นะครับ เพราะมันมีเยอะมาก เยอะจริง ๆนะครับ โดยเฉพาะยิ่งรุ่นเก่าไปเนี่ย ผมไม่เคยกลัวเลยทั้งนั้นนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะใช้คันนี้ก็ จัดเลยนะ อย่าไปแคร์ป้าข้างบ้าน อย่าไปแคร์คนที่แม่งมาติดตามคุณ อย่าไปแคร์สื่อต่างๆ อย่าไปแคร์ เพื่อนคุณที่แม่งขับรถอีกอย่างหนึ่งแต่แม่งรู้สึกว่าถ้าคุณขับเบนซ์เนี่ยแม่งจะเด่นเกินหน้าเกินตา แต่ทำมาเป็นพูดว่าเฮ้ยโอ้โหมันไม่เหมาะกับมึงหรอกอะไรแพงหรือนู่นนี่ช่างหัวแม่งดิเพราะคุณอยากขับอ่ะมันเงินคุณอ่ะ
อืม
ตอนคุณตายคุณไปยังไงวะคุณพาเพื่อนไปด้วยเหรอหรือคุณพาป้าข้างบ้านไปด้วย หรือคุณเรียกไลน์แมนให้เขาขับไปส่งคุณที่นรกหรือยังไงวะนะครับ ชีวิตเรามีครั้งเดียวนะพัน อยากขับก็ขับแม่งเลยช่างหัวแม่งดิแม่งก็ได้แค่พูด
อืม
แต่คุณแม่งมีความสุขกับ สาวๆ bunny girl ที่นั่งอยู่ข้างๆคุณ หรือคุณมี
สาวมาจากไหนมาอีกแล้วตอนแรกอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ
ฮะ ไม่
ตอนแรกมีคนเดียว
อยู่คนเดียวไง แล้วแบบว่าดันไปรับไง
อ๋อ
ความสุขไง
อ๋อ เออเออไปรับมันก็ส่วนหนึ่งใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ได้ได้ได้
นั่นแหละมันต้องอย่างนั้น ต่อให้คุณอายุยี่สิบเอ็ดแต่ถ้าคุณชอบอะ
อืม
เรื่องของคุณดิไม่อะ ยิ่งตอนนี้หลายคนแม่งอายุแปดสิบขึ้น
อืม
เราไม่รู้ว่าเราจะหายไปวันไหน เราไม่รู้ว่าเราจะเดินทางไปวันไหน จัดดีวะ รออะไรอยู่วะ ออกมา turn เลย เพิ่มเงิน ถ้าคุณถ้าคุณไม่มีเงินมากขนาดนั้น หรือไม่ก็เหมือนเดิม จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์คุณอยากจะเอาเท่ๆก็ได้ ไหนๆฟรีดาวน์ใช่ไหมผมขอดาวน์เบนซ์หมื่นหนึ่ง แม่งโคตรหล่อเลยวะ นะครับ โอเค ให้ดูแล้วดีกว่า ไม่มันอารมณ์อารมณ์อารมณ์มันมาไง อารมณ์มันมาไง มาดูอีกด้านหนึ่งนะ ฉ่ำมากคันนี้เนี่ย คันนี้ต้องเอาเว้ยพัน
ต้องเอาต้องใช้ให้ได้
ต้องเอา คันนี้แม่งเป็นคันที่ดีที่สุด สภาพโอเคที่สุด ใหม่ที่สุด ไม่ได้ล้างแล้วมาขาย แต่เช็ดแล้วขาย ซึ่งผมไม่เคยใช้คำนี้ เช็ดแล้วขายคุณคิดดูดิ แม่งบ้าแค่ไหนนะฮะ ขอโทษด้วยที่เราไม่ได้ใส่สูท นะครับ อย่างน้อย ทุกคนก็น่าจะรู้จักคำว่า Yellowstone ใช่ปะ
คืออะไรอ่ะแก๊งใหม่อ่ะ
ไปหาดูเอา
หาได้ใช่ไหม
ดูดิหาได้ ดูดิ สภาพแม่งโคตรดี โอ้แม่ง สาธุ ผมผมอยากให้พวกคุณมาเอาจริงๆนะเว้ย คนที่แบบ คนที่เคยอยากได้อะแล้วตอนเด็กมันไม่ได้อะพัน
อืม
ตอนที่แม่งราคาแพงๆอะหรือแบบ
อืม
คุณแม่งมีเงินอยู่แล้วอะ แต่คุณแม่งดันไปฟังคำพูดใครไม่รู้ คุณไม่ต้องมาฟังผมก็ได้นะเว้ย แต่แบบ ถ้าคุณชอบคุณมาเอาเลย คุณไม่ต้องเจอหน้าผมก็ได้นะครับ ผมจะบ่นไปอย่างเงี้ยทุกคลิปแม่งจะไม่มีวันหมดถ้าคุณอยากจะฟังก็ฟังแค่นั้นแหละไม่อยากฟังก็ก็ต้องฟังแค่นั้นแหละครับ รอยอาร์คชัดมาก คุณครูครับ คุณครูสอนวิชาพละใช่ไหมครับหรือสอนสุขศึกษาหรือสอนคณิตศาสตร์คุณครูจอดหลังโรงเรียนก็ได้ช่างหัวผอแม่งดีหรือใครบอกว่าผมเป็นรองผอแต่ว่า ผมไม่กล้าเด่นเกินหน้าเกินตา ช่างหัวแม่งดีหรือคุณบอกว่าคุณเป็นผอแต่คุณอยากได้เบนซ์อ่ะ โอ้โหคมมากคมมากแล้วคุณกลัวว่าทุกคนจะมองว่าคุณฉ้อโกงแต่สุดท้ายเขาพิสูจน์มาได้ว่ารถคันนี้คุณซื้อมาโดยสุจริตก็ช่างหัวแม่งเหมือนเดิม นี่ว่าคุณเป็นนักการเมืองท้องถิ่น แต่คุณไม่สามารถขับรถหรูๆได้คุณต้องไปขับแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เป็นที่นิยมในหมู่นักการเมืองเพื่อจะได้ไม่โดนหาว่าโกงกินประเทศชาติ แต่คุณถูกพิสูจน์มาแล้วว่าคุณแม่งไม่ผิดหรือเขาไม่พิสูจน์คุณแต่ใจคุณรู้ดีว่าคุณไม่ผิด ใช้แม่งดีไอเวน ใช้มันเลยเข้าใจปะ ผมซีเรียสมากนะเว้ยคลิปนี้ เห็นปะพลาสติกแม่ง ดำเมี่ยม ดำไหมพัน
มาแบบไหนก็คือแบบนั้นเลย
สุดๆสุดๆเลยนะฮะโคตรดีเลยคมมากดีทุกอย่างอยากให้มาลองขับจังเลยหรือว่าอีกอย่างหนึ่ง
ไม่ได้เก็บงานอะไรเลย
ถ้าใครอยู่ไกลเหรอ ผมยินดีไปส่งให้นะครับขอแค่ส่งเด็กผมกลับมาด้วยแล้วก็ให้เงินเด็กผมกลับมาด้วยนะครับอย่าลืมจ่ายค่าน้ำมันให้เด็กผมด้วย นะครับ โอเค ก็ วันนี้ประมาณนี้ นะครับ แทบจะไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะครับเพราะว่าให้คุณดูหมดแล้วรถไม่มีชนหนักเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะแล้วก็ราคาถูกมาก เจ็ดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแล้วก็เป็นเครื่องดีเซลด้วยนะฮะ ไม่มีอะไรแล้วจริงๆนะครับ อยู่ที่ว่าถูกจริตไหม นะครับชอบไหมอะไรประมาณนี้นะวันนี้ก็ขอบคุณผู้คนมากนะครับที่มาฟังผมบรรยายในณที่นี้นะครับก็หวังว่า Presentation นี้จะเป็นประโยชน์แก่นักศึกษาทุกคนที่กำลังจะหาซื้อรถคันนี้นะครับแล้วก็สนใจโทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด เคมอนรัตน์ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี อย่าลืมเติม แอท ไซน์ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพนรัตน์นะครับแล้วก็มาลองขับได้เลยไม่หวงแต่ช่วยรักษารถหน่อยหรืออยากจะให้เด็กผมขับให้แล้วคุณนั่งข้างหลังเท่ๆก็ได้ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ริมถนนใหญ่ติดกับปั๊ม พี ที ถ้าเป็นปั๊มเอสโซเนี่ยแสดงว่าสาขาไหน ไม่มีผิดเต็นท์แล้วก็ไม่มีสาขาไหนติดปั๊มเอสโซถ้าติดสยามพารากอนก็ไม่มีเหมือนกันต้องติดปั๊ม พี ที เท่านั้นนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ